ประชาชนให้มันตายให้หมดตายให้มากที่สุดทำยังไงก็ได้ให้มันจนที่สุด คนจนปกครองง่าย มันตายมากที่สุดยิ่งดี เหลือให้น้อยที่สุดให้มันอ่อนกำลังที่สุด แล้วคุณจะเห็นวิธีการที่มันออกมาแต่ละอย่างเลย คุณจะเห็นวิธีการเลยว่าทำยังไงก็ง่ายๆไง เอาวัคซีนคุณภาพต่ำที่สุดแม้กระทั่งประเทศจีนมันยังไม่ฉีดวัวฉีดควายมันเลยมันเอามาให้เรา โดยมีเจ้าสัวที่รวยที่สุดในประเทศนี้ ถือหุ้นอยู่ แล้วก็บังคับไม่ให้วัคซีนอื่นเข้ามาเลย โดยอ้างว่าต้องผ่านอย.พออย.พ่อมึง วันนี้ประกาศพรกฉุกเฉินมีอำนาจมากที่สุด รหัสเขาคือจอมพลสฤษดิ์ ผมรู้เรื่องนี้ตั้งแต่ปีห้าสาม เขาถือรหัสลับวันนี้ปฏิวัติตัวเองแล้วยึดอำนาจตัวเอง จำได้ไหมเมื่อปี ปีสองพันห้าร้อยห้าจอมพลสฤษดิ์ยึดอำนาจตัวเอง วันนี้ก็ยึดอำนาจตัวเอง รหัสเขาคือจอมพลสฤษดิ์ ผมรู้ความลับประเทศนี้และผมก็ผมมาบอกคุณหลายครั้งแล้วแต่เสียดายว่าในไลฟ์สดเนี่ยผมพูดอะไรมากไม่ได้ คุณจะสังเกตว่าวัคซีนตัวอื่นไม่ให้เข้า บอกว่าจะมาจะมาพอถึงเวลาปั๊บยกตัวอย่าง เดือนหน้ามาแล้ว เดี๋ยวจะเซ็นสัญญาแล้ว เดี๋ยวสั่งแล้ว สั่งไปแล้ว มาไม่มาไม่รู้ พอเดือนหน้ามาใกล้ๆมาเลื่อน เดือนหน้าใกล้ๆมา สั่งสิบล้านมาสองล้าน เพราะอะไรทำไมมันถึงกระปิดกระปอยเพราะอะไร การฉีดวัคซีน มันจะต้องครอบคลุม ประชากรในประเทศถึงประมาณ เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรในประเทศนั้นๆวัคซีนนี้ถึงจะไม่ดื้อยา และมีประสิทธิภาพสูงสุด เพราะฉะนั้นคุณตาสว่างหรือยัง มันถึงฉีดไม่ให้ครบ